อันนู้นแปลกจริง
วันพรุ่งนี้ไม่วันพรุ่งนี้มึงลองไปดูเด็กบอลเอาตังค์วันนี้ล้านหนึ่งอ่ะกูอยากรู้ว่าทำยังไงอ่ะ
มันน่าจะเสิร์ฟเลยล่ะมันใส่สีขาวแล้ววันนี้ลุง
ได้ครับได้ เดี๋ยวแม่งโดนวินเทอร์เฟลเหี้ยเนี่ยเดี๋ยว
มันนุ่มอ่ะเดินแรง
กระเป๋าในกระเป๋ากางเกงกูมีแต่มาม่ากับน้ำส้มเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่พี่คนนี้เสื้อเขียวพี่
ใครให้ของกูมาเนี่ยไอ้เหี้ยใครให้ของกูมา ใครให้ของกูอ่ะ
get item หรือเปล่าครับลุง
ไม่ใช่ใครให้ยากูไปสอง
ได้เบียร์ get item ได้เบียร์
ไม่กะเนื้อห้าอันอ่ะใครให้ของกูมา
นั่นมีทีมงานแจก
ไม่รู้เลยครับลุง
เนื้อห้าอันน่าจะแจกของคนทั่วไป
นี่ครับ
ไม่แล้วมียาปั๊มด้วย
ตัวเคียวเล่นเหรอวะไอ้สัส
จะคำราม
หมดแล้วครับ
เหล็กมันเดียวไอ้เหี้ยของกูห้า
เหล็กห้า
เหล็กห้าแท่ง
มารวมดิเพื่อนเอามารวม
โอ้ยไอ้สัตว์เลยเอาไปรวมทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มาม่าครับมาม่ามาฟรีไหม
เอาครับบอกครับ1318เอา2อันครับ
เอาอะไรบ้างครับเอาอะไรบ้าง
กูไปตกไว้ขายไว้ในยันร้าน
ไอ้แจ็คเบอร์อะไรแจ็ค
ที่เหลือก็ไม่มีเลยครับมีโทรศัพท์แล้ว
588657
น้ำส้มมีไหมครับ
ไม่มีครับ
ให้ยืมแลมโบหน่อยได้ไหมครับยืมรถหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงเดี๋ยวผมกลับมา
ได้ครับได้ครับ ก็ตั้งสติพี่เป๊ปเรียกอะไรพี่
เดี๋ยวผมไปถามเขาไว้ก่อน แอดมินครับ ว่างไหมครับว่างไหม มีใครว่างไหมครับ
ครับไม่ครับ
สอบถามหน่อยคืออย่างเงี้ย log ออนไลน์มาตอนไหนครับ
log ออนไลน์น่าจะต้องรอพี่เอ็มกลับมาครับ
รอเอ็มถ้าอย่างเงี้ยคือทำห้อง Discord ให้พวกผมหน่อยไอ้นี่หนึ่งไหมครับผมจะได้รายงานแบบว่าสมมุติถ้าแบบก็คือ ถ้าผม stream อย่างเงี้ย <coughs> ถ้ากลับมาก็ต้องอยู่จุดเดิมอะไรประมาณเนี้ยได้ไหมครับ เพราะว่า <coughs> ถ้ารอ log ออนไลน์ผมไม่ได้ทำอะไรกันเลยอ่ะ
ให้ทำห้องให้แปะรูปเหรอครับ
ไม่แปะลิงก์ stream ครับ แปะลิงก์ stream อ่ะ ใช่ประมาณแบบว่าก็มีย้อนหลังมีอะไรทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ยก็คือสมมติถ้าผมออกใช่ป่ะสมมติผมเลิก stream แล้วผมก็ต้องอยู่ที่เดิมแล้วผมก็ต้องโชว์ของแบบเนี้ยแล้วก็กลับมาปุ๊บแล้วก็เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ฮะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวบอกให้ครับ
ทำห้องให้หน่อยได้ไหมครับหรืออะไรประมาณเนี้ยโอเคครับผมครับ
มีไม่รู้ว่าพี่พันธุ์เขาจะอยู่
โชว์พวกเงินในโทรศัพท์ด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่เวลาเข้ามาโชว์เงินในโทรศัพท์แล้วก็ของ อะไรประมาณเนี้ยที่ของก็ต้องอยู่ตรงเนี้ยสมมติถ้าผมออกตรงนี้ใช่ป่ะผมก็ต้องเนี่ยตอนผมจะลง ผมจะเปิดโทรศัพท์ แล้วก็ของ อะไรประมาณเนี้ยครับ เพราะหลอกออนไลน์มันยังไม่มาก็ต้องใช้วิธีนี้แก้ขัดไปก่อน
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ ถ้าใครขยับทุกคนที่ไม่ได้โกก็คือลงโทษได้เลยครับแบนทิ้งเลยก็ได้ครับ
ได้ครับ
อันนี้ผมอนุญาต
ได้ครับ
ในตู้คิดว่ากูมีตู้ไหม JK มานี่หน่อยดิ JK มารวมนี่หน่อย JK มารวมนี่หน่อย
จอดเทียบนะครับลุง
อันนี้หน่อยอันนี้หน่อย
ลุงขับรถคนอื่นโดนนะครับลุง
ไม่เกี่ยวเดชสัตว์ขอเข้ามา
เกี่ยวครับเกี่ยวมันเกี่ยวหมดเลยตอนเนี้ย
คืออย่างนี้จะบอกนะใครที่จะคิดขยับตัวหลังจากนี้ต้องโกโป หนึ่งสมมติกูออกเกมสมมติวันนี้ใช่ไหมกูเข้าเกมมาปุ๊บกูเปิดโทรศัพท์นะเงินในโทรศัพท์แล้วก็เปิดกระเป๋า แล้วตอนออกก็ต้องเปิดโทรศัพท์แล้วก็ต้องเปิดกระเป๋า พอพรุ่งนี้มา stream ก็ต้องอยู่ตรงนี้แล้วก็เปิดโทรศัพท์แล้วก็เปิดกระเป๋าถ้าใครไม่ได้ GoPro อยู่ก็คือมึงเตรียมตัวโดนแบนได้เลย จนกว่า log ออนไลน์จะมา log ออนไลน์มา
ขยับตัวใช่ไหมครับ
ใช่ห้ามทำอะไรเลยอ่ะห้ามมีการเคลื่อนย้ายอะไรอ่ะใช่ถ้าใครไม่ได้ GoPro อ่ะ
ปิดไมค์ปิดเสียงได้ใช่ไหมครับลุง
ได้ครับได้แต่ต้องทำงานไปเรื่อยๆ
ไม่มีภาพอย่างเดียวได้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ส่งเข้าหาแอดมินเลยครับ
ครับผมสามารถถามได้ไหมว่าเราสามารถกู้เงินอะไรพวกนี้ได้ไหมครับแบบกู้เงินมาทำตู้แค่แบบแสนเดียวอะไรเงี้ย
ก็แล้วแต่น่าจะได้ไม่มีปัญหาแต่ว่ามึงต้อง GoPro นะ
ถ้ามีคนให้เหรอครับ
แต่ไม่มึงต้องกู้ไม่ใช่กู้พวกนี้นะไม่ได้นะ
กู้พวกนี้ครับกู้คนอื่นเลยครับกู้คนอื่น
ต้องกู้คนอื่นอ่ะอันนั้นได้อันนั้นได้
คนนอกแก๊งเราเลยน่ะ
ได้
ลุงครับส่งให้แอดมินนี่คืออะไรส่งช่องเราให้แอดมินดูเหรอ
ใช่ครับแบบว่ามันจะมีห้องหนึ่งใน Discord อ่ะเราก็แปะ อะไรไว้อย่างเงี้ยเพื่อเราไอ้เนี่ยเดี๋ยวจะรอแอดมินเขาไอ้นี่ก่อนหรือว่าส่งไปให้แอดมินก่อนก็ได้ ส่งให้อินหรือว่าอะไรก็ได้ครับเพื่อให้เราส่งนะอะไรประมาณเนี้ย เราจะได้มีหลักฐานทุกอย่างครับเราสามารถยื่นหลักฐานนี้ให้ประชาชนได้หรือว่าทุกคน ดูได้อะไรประมาณนี้ใช่เราต้องทำโปร่งใสทุกอย่างเลยครับเราเริ่มมาแล้วอ่ะ
ทำพอยต์เหรอครับลุงที่มันรีไปอ่ะ
พอยก็ต้องเติมใหม่ครับ
เติมไป2 วันก่อน
ถ้า2 วันก่อนลองขอเขาดูได้ขอเขาได้เรื่องพอยไม่มีปัญหาหรอก
ครับลุง
โอเค
ใส่กันเละ
ถ้าอย่างเงี้ย
หลบหน่อยรุ่นใหญ่เขาตีกันอยู่
รุ่นใหญ่เขาตีกันยับเลย
ลุงนะครับลุงโดน
ถ้าเขาตีโดนเรานี่
ถ้าอย่างเงี้ยเราสามารถไปกู้ยืม TC ทำงานได้ป่าวเต๋
ใจเย็น
ได้ครับเนาะ
เพราะเราเป็นแก๊งใหม่ปะ
ถ้าเริ่มต้นใหม่ผมว่าน่าจะได้นะ
ให้รถเนี่ยครับ
มันได้อยู่ครับ
ทำได้
คือแต่เนี้ยคือเราเข้ามาในฐานะยังเป็นแก๊งอยู่ใช่ไหมครับลุง
เออเราก็เป็น JK อยู่นะ
เรายังเป็น JK อยู่แค่บัตรในบัตรยังไม่เข้าตัวเราเฉย
แต่ผมมีบัตรนะ
แก๊งมี
สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับ
มีแต่บัตรยังไม่มี
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่ชายใหญ่
พี่บอลสวัสดีครับพี่
เลยนะ
บริการมาแจก
เฮ้ย
ถ้าเรายังเป็นแก๊งอยู่เราก็สามารถกู้ยืม TC ได้นะ
สวัสดีครับน้องๆน้อง JK
เรายังเป็นธนาคารนะเราไม่ได้ออกแก๊ง
สนใจยืมตังค์ป่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชายสวยครับเนี่ย
ธรรมดาครับสีขาวเป็นเจ้าของสีขาวอะเดี๋ยวใส่น้องใส่สีดำก็เดินระวังระวังด้วยครับผมเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะไม่ให้ใส่แล้วนะ
พี่เป็นเจ้าของสีดำด้วยเหรอครับพี่
ใช่ครับผมก็ผมใหญ่สุดในสีดำแล้วอะระวังด้วยครับขอโทษครับขอโทษครับ
เจอแก๊งคุมไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เราไปฟ้อง TC ได้ป่ะเราไปฟ้อง TC ได้ป่ะปัญหาเรื่องเราเรื่อง
ฟ้องอะไรอ่ะ
พี่ตีดูหมดประโยชน์ก็โจทย์กันนะพี่
ไม่ TC มันมีกฎแบบว่าใส่สูทแล้วโดนตีป่ะวะหรือว่ายังไงอ่ะหรือว่าไม่เกี่ยววะหรือว่ายังไงวะ
ครับลุงไม่เกี่ยวครับก็เหมือนตีสีสูทครับไม่เขาใส่
อ๋อตีสีสูทก็คือได้ใช่ไหม
ได้
หายแล้วไอ้เหี้ยไอ้ก๊อตก๊อต
ครับ
มึงทำสีสูทไม่รอได้ป่ะ
สีสูทเลยครับ
เอาเป็นสีที่ไม่ซ้ำใครในประเทศอ่ะ
ทำให้ใช้ฉีดเสาร์อาทิตย์เขาไม่ได้หรอครับพี่
มึงทำแม่มึงทำสักเซตหนึ่งได้ป่ะมึงทำสักเซตหนึ่ง
สีเลย
สีลุง
สีลุกเลยนะครับ
เออทำสักเซตหนึ่งดิสีส้มเฮ้ยสีส้มไม่ได้เอซไปขอเอซก่อนไหมอยากได้สีส้ม
บานเย็นครับ
เคยเห็นลุงใส่อันนั้นอยู่ไม่ใช่ครับลุงที่เป็น JK หลายสีอะ JK หลายสีอะ
ส้ม
สีฟ้าไงเมดครับ
แม่เราไปขอสักสีนึงเนี่ย
เราไปขอใช้สักสี
เอาสีอะไรได้ไม่ซ้ำอ่ะก๊อตกูว่ามึงรู้อยู่อ่ะเอาสีอะไรที่ไม่ซ้ำ
สีเหลืองครับสีเหลือง
โอ้สีเหลืองไม่เอาได้ปะไม่เอาได้ปะ
อย่าเลยสีเหลืองอย่าเลย
เอาสีอื่นเอาสีอื่น
ไปเป็นแม่ไปเป็นลูกสีสีส้มด้วย
ขอสีเขียวใช้เนี่ยจำละ
นั่นแหละมึงหามาก่อนก็ได้ลุงอ่ะลายลายอ่ะลายลายเฮียอะไรก็ได้ลายลายอ่ะเออลายพอยอ่ะ
ก๊อตมัดย้อมก๊อตมัดย้อม
เออผสมมาเลย
มัดย้อมดีกว่าเออนะก๊อตมัดย้อม
มัดย้อมเพื่อน
มัดย้อมมาเลยมัดย้อมมาเลย
ไปพรุ่งนี้ไปนั่งมัดยางให้เรียบร้อยนะงานต้องเห็นนะก๊อตอย่าลีลา
ลุงครับ
ว่า
แต่เปลี่ยนสีสูทมีค่าใช้จ่ายนะครับลุง
ใครอยู่ก็ดูแลก่อน
ไม่ถ้าเราไม่โดนตีไงเราก็ไปบอก TC ได้ว่าผมไม่มีตังค์
มันจ่ายกับเป็นปีเลยดิ
ให้ยูเป็ดจ่าย
ให้คนเก่าจ่ายได้มันเปลี่ยนสีสูทมันไม่เกี่ยวข้องกับเรายืม
มันเก่าดูแลด้วยนะเรื่องสีสูท
คนเก่าก็ฝากด้วยแล้วกันนะ ถ้ามึงจะมีเรื่องมึงก็ฝากเลยนะกูขอไม่ยุ่งแล้วกันนะไอ้เหี้ยคนเก่าเดียว
ก่อนแล้วกันนะ
ได้ครับลุง
ไอ้ที่ไอ้นี่อยู่ก็ไปทำงานเลย
ทำได้เหรอครับลุง
ไม่โกโปรอยู่
มันต้อง
จะทำต้องไป
ต้อง stream นะถ้าจะทำงานอ่ะ
โอเค
ก่อน stream ไม่ฟังนะก่อน stream อย่าลืมที่บอกถ้าใครไม่ทำตามมึงก็โดนแบนไปแล้วอย่าโทษกันนะ
เปิดโทรศัพท์
เปิดกระเป๋าเปิดโทรศัพท์แจ้งให้ครบด้วยแล้วก็เริ่มทำได้เลย
ก็เริ่มไปเลย
โทรศัพท์คือเงินในธนาคาร
เออจะให้เปิดดูอะไรอ่ะ
ชีวิต
เขาของเราต้องทำด้วยป่ะพี่อยู่
อะไรนะ
ของเราต้องทำด้วยป่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ลุงครับแล้ว
โอเค
ฝั่งที่ไม่ได้รีนี่ต้องโปร
สิ่งที่ดีน่าจะไม่เกี่ยวเพราะมึงก็ไอ้นี่อยู่แล้วไม่เกี่ยวดิแต่ตรงนี้ไง
เป๊ปซี่เหรอหัวกูอ่ะอยู่นี่พี่
ไม่ใครโอนเงินให้กูอะ
เอาอีกแล้วใครวะแม่ง
อะไรอ่ะใครโอนตังค์ให้กูอ่ะ
เนี่ย
ลุงครับแล้วตอนผมจะออกตอนนี้ผมต้องแคปไปไหมครับ
ไม่ตอนนี้ใครโอนตังค์ให้กูอ่ะเบอร์665
เขาชื่ออะไร
H U H อ่ะ
H
โอนผิดหรือเปล่า
ผมอ่ะ
ชาเย็นอ่ะชาเย็นอ่ะ
อ๋อ
เท่าไหร่ครับลุง
5,000
น่าจะครับเขาน่าจะ
โอนผิด
โอเคงั้นกูเอาเลยละกันไอสัตว์5,000เอง
และตอนนี้คนที่ไม่ได้ stream อะครับลุงถ้าออกตรงนี้ต้องไอ้นี่ไว้ไหมครับแบบ cap รูปไปก่อนไหมครับ
ก็ cap ไว้ก็ดี cap ไว้ก็ดี cap ไว้ cap ไว้เปิดกระเป๋า cap รูปไว้ก็ดี
เวลาฟาร์มต้อง
ใครจะออก cap ไว้นะพี่
ใช่
ใครยังไม่ได้ stream อาจจะได้มีหลักฐาน
ไปกระเป๋าด้วยครู
กากามานี่
เอาเนื้อมาลุง
เป็นไงจีบได้ไหมถ้ามึงจะทำอะไรอย่างงี้มึงเอาตังค์มาด้วยตี
อะไรครับ
ถ้ามึงจะทำอะไรมึงเอาตังค์มาด้วยไม่เอา
ไม่ได้จะขอกระถามว่ารับร้อนไหม
ลุงครับชุดก่อนพรุ่งนี้ใช่ไหมครับพรุ่งนี้ใช่ไหม
อะไรนะ
ชุดประมาณพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ชุดอะไร
ชุดที่ลุงให้ทำเนี่ย
เออไม่ก็เผื่อมีคนมาไงนู่นนี่นั่นเราจะได้เปลี่ยน
เผื่อถ้าเขามาไล่ให้เราเปลี่ยนก็เตรียมไว้จะได้มีเปลี่ยนเลย
แพงนะเพื่อนเรามีตังค์
วันนี้ผมไม่ใส่ได้เลยเหรอครับลุง
อะไรนะ
ผมไม่ใส่ได้เลยเหรอครับ
ใส่อะไร
ไอ้ฮูดนะ
อ๋ออยากใส่สูท
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
รอก่อนรอก่อน
ยังไม่ถึงยังไม่ได้ทดสอบอะไรเลยยัง
จุกมึงขโมยแล้วใครอีกเนี่ย
จุก
เอาดีได้หรอได้หรอ
ไม่ใช่
ไปเช่า
จบไปทำงานนะผมปะจบ
ชลิปเราจะไปทำอะไรอ่ะ
ไอ้ตีตอนนี้เราไปหาเช่ารถกันดีกว่ามีรถได้เช่าไหมครับมีรถได้เช่าไหม
อะไรนะครับ
มีรถได้เช่าไหมครับเราไปหา
เช่า
รถเช่ากันดีกว่า
ไปทีซีดีกว่าไป
เออไป
ทีซีไปทีซี